สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าก็จะเหลือกิจกรรม Aqua Inferno ไม่กี่วันแล้วครับ สองสาม วันประมาณนี้ครับผม และกิจกรรมใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาครับนั่นก็คือ Ragnarok Mighty Winter นี่ครับ ดูจาก ความ อลังการแล้วน่าจะเป็นกิจที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันครับ แล้วก็มีการปรับเพดานจาก โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ครับ เป็น โอ วี อาร์ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นั่นเองครับ ในส่วนนี้จะมี spoil ในคืนนี้นะครับผมประมาณตีหนึ่ง ในวันตีหนึ่งตามเวลาไทยนะฮะ สิบเก้านาฬิกาหรือว่าตีสองนี่ก็ขออภัยด้วยนะ ติดตามข่าวสารกับทาง อี เอ Mobile Lite ได้อีกทีนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราก็จะมาจัดอันดับนะครับในส่วนของกองหลังสาย manager ครับที่ top ร้อยเขานิยมใช้ตัวไหนกันบ้างครับผมบอกเลยว่ามีอึ้งแน่นอนครับ ว่าไปแล้วไปชมกันเลยครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับในการจัดอันดับนี้นะครับก็จะมีอยู่ที่เจ็ดอันดับเท่านั้นนะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่มีการไม่มีการซ้ำเลยนะ รอบนี้ไม่มีไม่มีตำแหน่งที่แบบอันดับที่แบบ ซ้ำเลยนะครับมาดูที่อันดับเจ็ดกันบ้างดีกว่าครับเป็นนักเตะกิจกรรม ที โอ ที เอส ครับเป็นร่าง ยู ที โอ ที เอส นั่นเองครับนั่นก็คือบาสโตนี่ครับ ในส่วนของบาสโตนี่ครับร่างนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยนะโดยปกติ work rate ของเขาก็จะแปลกๆนิดนึงครับแต่รอบนี้ work rate ของเขาค่อนข้างที่จะตรงกับกองหลังครับก็คือเกมรุกกลางเกมรับสูงนี่ครับ มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างดีกว่าครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับ เรื่องพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับเล่นได้ครบ เก้าสิบ นาทีแน่นอนครับ speed ดีนะครับหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยห้าครับเกมรับแน่นๆครับหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ถ้าเป็น head to head เนี่ยคือมีความน่าใช้แน่นอนครับความแข็งแรงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะ มีในเรื่องของพลังแฝงก็เป็นส่งลูกส่งลูกไกลนะครับ อายุก็ไม่เยอะนะครับบาสโตนี่ก็เคยมีข่าวกันบ้างอยู่นะครับที่จะมาพรีเมียร์ลีกนะครับเหมือนจะเป็น นิวคาสเซิลหรือเปล่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับอ่าเม็ดเทาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเป็นเม็ดส้มคือ ถูกกว่าจ้าอ่าเหมือนกับว่า <laughs> เม็ดส้มคนจะเทขายมากกว่านะครับ อาจจะเทขายเพื่อที่ไปรอ นักเตะในกิจกรรมแร็กนาร็อกนี่ครับและนี่คืออันดับเจ็ดครับ มีผู้ใช้งานถึงหกทีมนะครับ มาดูที่อันดับหกกันบ้างครับ อันดับหกนี่เป็นนักเตะที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับ ในกิจกรรม Aqua Inferno นะครับผม จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือนิมยาวิดิตนั่นเองครับนะ เข้ามาทั้งทีนะครับ แต่ว่าก็ติดอันดับ ร่วมกับก็ติดอันดับกับเขาแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมแบบ top top three เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับอ่ะเอาเป็นว่าในส่วนของวิดิตนะครับ เรามาดู stat กันบ้างดีกว่าครับ มีความน่าใช้ขนาดไหนฮะ ก็พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรฮะ ในเรื่องของ speed ก็ไม่แตกต่างกับบาสโตนี่เท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยหก ครับ ก็ในเรื่องของเกมรับค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปครับ ความแข็งแรง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ความก้าวร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง การกระโดด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ อ่า ก็ในเรื่องของคุณสมบัตินี่ก็คือจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ มีเนเทเคิลลูกโหม่งทรงพลังนะครับ ก็ สองตัวนี้ก็เหมาะสำหรับกองหลังอยู่แล้วครับ เป็นตัวที่ ถ้าใครมีก็ครบเครื่องนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เลยเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงนะครับ คงจะต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้นะครับ ลองแล้วนะครับ ลองวิดิตในส่วนของ Head to Head แล้วนะครับ clean sheet ไปได้ เล่นไปประมาณสักแปดเกมนะครับ clean sheet ไปหกเกมครับ คู่กับฟานไดนี่คือแบบ ค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะ ก็ไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับ เมื่อคืนนี้ครับผม เล่นร่วมกันกับฟิโก้ ฟิโก้ก็ดีเหมือนกันนะอ่ะในส่วนของวิดิตนะครับ อ่ะราคาณปัจจุบันนะครับ โอ้โห อย่างถูกเลยนะ คือถ้าใครที่จะ เอาไปแลก คือถ้าใครไม่มีแต้มนะครับ แล้วซื้ออะไหล่ไปแลกนะครับ บอกเลยว่ามาซื้อในตลาดดีกว่า <laughs> คือในตลาดคือขายได้ไง เออ อนาคต ขายได้ด้วยนะครับ คือ หนึ่งพัน แต้มก็ใช้ประมาณ พันหกพันเจ็ดร้อย ล้านเหมือนกันครับ ที่สำคัญคือ แลก ขายได้ด้วยนะครับ ในส่วนของวิดิต เออ น่าสนใจนะ อ่าในส่วนของวิดิตครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ อ่า อันดับหกเนี่ย มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สิบเอ็ด ทีมนั่นเองครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มาดูที่อันดับห้ากันดีกว่าครับ นั่นก็คือคานาวาโร่ครับผม เป็นกิจกรรม Aqua Inferno เหมือนกันนะครับ ใช้แต้มอยู่ที่ หนึ่งพัน เช่นกันกับวิดิตครับ แต่ว่าราคาก็ถือว่าแพงกว่านะครับ ด้วยความที่วิดิตมาสัปดาห์สุดท้ายนะครับ คนก็เทกันไปแลกตัวนักเตะนะครับ แล้วก็ คนที่ได้วิดิตมาก็เทขายอย่างเดียวเลยนะครับ อ่าคานาวาโร่นะครับ อ่าลืมดูนะครับ วิดิตเม็ดส้มเท่าไหร่ อ่า แพงๆอยู่นะ แต่คิดว่า คานาวาโร่เม็ดส้มน่าจะถูกกว่า อ่าเห็นไหมคานาวาโร่โอ้โหพันกว่าล้านนะครับ เดี๋ยวนี้คือราคานักเตะคือแบบถูกมากนะ ร้อยเก้าพันกว่าล้านนะครับผม โอ้โหคานาวาโรฉัน อ่ะ ในส่วนของคานาวาโรครับ เรื่อง speed ครับ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ด นะฮะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรครับ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวครับ แต่เท่านี้ก็เล่นครบ เก้าสิบ นาทีได้อยู่นะ ในเรื่องของเกมรับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะฮะ ความแข็งแรง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ความก้าวร้าว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด การกระโดด หนึ่งร้อยสามสิบสอง โอ้ สูงนะ แต่ว่า มันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่สัมพันธ์กันกับ ความสูงของนักเตะนะฮะ คุณสมบัติครับ มีเน้น tackle ครับ work rate ของคานาวาโรเนี่ยมีความที่น่าใช้ที่สุดนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเกมรุกนี้ไม่เอาเลยนะครับ เน้นแต่เกมรับนะครับ อืม ก็เป็น work rate ที่ใครหลายคนชื่นชอบนะ ตรงนี้ครับ เกมรุกต่ำประมาณนี้ครับผม และคานาวาโรครับ ก็คืออันดับ ห้า นี่ครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สิบสอง ทีมนะครับ ก็ห่างจากวิดิตแค่ หนึ่ง ทีมเท่านั้นเองนะฮะ มาดูที่อันดับ สี่ กันบ้างครับ อันดับ สี่ ในนี้ไม่มีครับ ซี บี นะครับ จะเป็น แอล บี นะครับผม ซึ่งคนเขาก็จับมาเล่น ในตำแหน่ง ซี บี นะฮะ คนนี้เข้ามาทีไรก็ได้รับความนิยมตลอดเลยนะครับ นั่นก็คือ เปาโลมาดินี่ครับ อ่ะ ในเรื่องของพลังงาน สี่จุดห้า ครับ เล่นได้ครบ เก้าสิบ นาทีแน่นอนครับ ต้องบอกเลยว่าจับมายืน ซี บี ก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ แต่ โอ วี อาร์ ลดไปนะ สอง นะครับ แต่ก็คุ้มกับสิ่งที่ได้ครับ ก็นั่นก็คือเป็น ซี บี ที่มี speed ที่ดีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรครับ speed ต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด speed ปลาย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าเราจับ ถ้าเราจับมาเล่นก็คงน่าจะอัพในเรื่องของ อัพโลนี่แหละครับ เพื่อที่จะเป็น เน้นเกมรับให้มากที่สุดนะ ในเรื่องของเกมรับนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะ แอล บี ที่ เกมรับสูงมากๆเลยนะครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ความก้าวร้าว หนึ่งร้อยสิบแปด การกระโดด หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับ คุณสมบัติมีเน้น tackle แล้วก็พยายามเตะลูกขวางสนามก่อนนะครับผมเลยเป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงครับ ราคาคงไม่ต้องพูดถึงนะ คือ ไม่รู้เหมือนกัน มันต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็น่าจะ สองสามพัน ประมาณนี้เพราะว่าเป็นแม็กที่ โอ วี อาร์ สูงนะครับ และมาดินี่นะครับ มีผู้ใช้งานนะครับ อันดับ สี่ นะครับ มีผู้ใช้งานถึง สิบหก ทีมนั่นเองครับ ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่คือเอามาเล่นเป็น ซี บี นะครับผม และอันดับ สาม นะครับ อ่า บอกเลยว่าเริ่มกระจุกแล้วนะ หลักหลายสิบนะครับ อันดับ สาม นี่คือเฟอร์นันโด เอียโรครับผม ร่างนี้เลยฮะ ขอดูราคาหน่อยสิ เป็นร่าง ที โอ ที เอส นะครับ อ๋อ เม็ดส้มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ก็จากกิจกรรม ที โอ ที เอส ที่แล้วนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ ในเรื่องของ speed ครับ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยเก้า ก็ถือว่าเอโร่ speed ดีอยู่นะ เกมรับนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นๆ ประมาณนี้นะครับผม ความแข็งแรง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ความก้าวร้าว หนึ่งร้อยสิบ การกระโดด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ครับ คุณสมบัติมีเน้น tackle ลูกโหม่งทรงพลัง แล้วก็ส่งลูกไกลครับ อ่ะ ตรงนี้มีแถมเพิ่มมาให้นะครับ ในส่วนของ manager ของเราครับ อาจจะดีก็ได้ แต่สองตัวนี้ก็จัดว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่ามีส่งลูกไกลให้ก็ถือว่า อืม เขาก็อาจจะดูในเรื่องของพลังแฝงที่มันค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่นนะครับ ก็จะมายืน ซี บี ครับ ซึ่งได้รับความนิยมอันดับสามนะครับ ก็เลยเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงครับ ซึ่ง เอโร่นะครับ อันดับสามเนี่ย มีผู้ใช้งานถึง สามสิบเอ็ด ทีมเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ร้อยละสามสิบนะครับ มา เอโร่ครับผม และอันดับสองครับ บอกเลยว่าอึ้งแน่นอนนะครับ หลายคนจะบอกว่าบูลลี่ก็ได้นะครับ ว่าเฮ้ย โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ดีเลย อยู่ในทีมแล้วแบบเละเทะมากเลยนะฮะ แต่สุดท้ายนะครับ เขาคืออันดับสองที่ top ร้อยใช้กันฮะ นั่นก็คือ เวอร์จิล ฟานไดครับผม อื้อหือ บูลลี่ แต่ว่าใช้งาน แต่คนก็ใช้งานเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่เอา เอาเป็นว่า Head to Head น่ะดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวมองว่าฟานไดเนี่ย Head to Head คือใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าใน manager หลายๆคนอาจจะเห็นจังหวะที่แบบจังหวะล่องหนแล้วกันนะ จังหวะที่เราจะแพ้เนี่ย อะไรอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลยครับ มันไม่เฉพาะแค่กองหลังหรอกนะครับ เราอาจจะไปโฟกัสที่กองหลังว่า เฮ้ย ทำไมมันเสียประตูง่ายจัง แต่จริงๆแล้วเนี่ย การทำประตูของเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับ อืม ดังนั้นเนี่ย เวอร์จิล ฟานไดก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะเป็นแพะรับบาปนะครับผม แต่ว่า top ร้อยใช้กันอยู่ที่ ห้าสิบแปด ทีมนะครับ มา เราไปดู stat กันหน่อยแล้วกันครับ speed ต้นครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ speed ปลาย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ เกมรับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณนี้ครับผม ก็ในเรื่องของความแข็งแรงสูงมากนะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับ ความก้าวร้าว หนึ่งร้อยสิบห้า การกระโดด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรนะฮะ ก็ในเรื่องของคุณสมบัติก็มีส่งลูกไกลแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังครับ ว่าเลยเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงครับ อ่ะ ก็ตามที่บอกไปนะครับ อันดับสองเนี่ยมีผู้ใช้งานถึง ห้าสิบแปด ทีมนะครับ อืม ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อืม ร้อยละห้าสิบ ร้อยละห้า เกือบเกือบร้อยละหกสิบนะครับ ใช้ เวอร์จิล ฟานไดอยู่นะครับผม ก็ยังดีอยู่นะ แต่แค่เราอาจจะต้องปรับในเรื่องของเกมรับให้มันสอดคล้องกันกับทีมแหละนะครับ แต่เป็นอะไรที่ปรับยากนะครับ manager คือเกมรับคือปรับยังไงก็ไม่ ไม่ ไม่ success ไม่ perfect สักทีนะครับ บอกยาก บอกยากนะ กองหลังนี่เป็นอะไรที่ปวดหัวที่สุดแล้วนะครับ มาดูอันดับหนึ่งกันบ้างครับ ข้างๆกันนะครับผม นั่นก็คือแฮร์รี่ ไม่ใช่แล้วนะครับผม นั่นคือลูซิโอนะครับอ่ะ ในส่วนของลูซิโอดียังไงบ้างพี่ ก็ต้องบอกเลยว่าก็ เป็นอะไรที่ครบเครื่องนะครับลูซิโอนะครับพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับในเรื่องของ speed ดีครับ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เนี่ย ซี บี เนี่ย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ลูซิโอน่าจะ โอ วี อาร์ อ่า speed น่าจะสูงสุดนะครับไม่รวมอันนี้นี่นะครับ อ่า speed ดีมากครับในเรื่องของเกมรับครับหนึ่งร้อยสามสิบประมาณนี้ครับผม ความแข็งแรงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดความก้าวร้าวหนึ่งร้อยสิบแปดการกระโดดหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ โอ้เลยเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงครับมีฟรีคิกทรงพลัง มีเน้น tackle แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังครับอ่ะอันนี้ก็จัดเต็มให้เหมือนกันครับในส่วนของลูซิโอนะครับ ราคานะครับก็เม็ดเทา สามพัน เม็ดส้ม สองพันสามร้อย นะครับ ลืมดูฟานได โอ้ราคาราคาฟานไดนี่แข็งโป๊กเลยนะ มันใช้ดีใน เฮดเวนะฮะต้องบอกงี้นะครับ อ่าเออลืมดูเอียโร่ด้วยโทษที พันหก อ่าในส่วนของลูซิโอนะครับอันดับหนึ่งในรอบนี้ในซีซั่นนี้นะครับ มีผู้ใช้งานถึงหกสิบสองทีมนะครับอ่าเฉือนฟันได้ไปอยู่ที่ประมาณสี่ทีมนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่นะครับฟันได้กับลูซิโอนะมักจะมาด้วยกันนะครับ จะเล่นคู่กันประมาณนี้ครับผม เนาะซึ่งลูซิโอก็นั่นแหละตามนั้นแหละนะครับ ไม่รู้มีใครบูลลี่ลูซิโอไหมคงไม่มีหรอกเนาะส่วนใหญ่เป็นไปทางฟานไดมากกว่านะครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับผม ในส่วนของ อ่า การจัดอันดับนะครับของกองหลังก็ประมาณนี้ครับในเจ็ดอันดับนะครับ ว่าไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับผม